อืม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  อันยองอาเซโย อืม มื้อนี้จะมาเปลี่ยนอาหารเย็นครับ อาหารแลง ข้าวแลง ข้าวแลง จาก ข้าวปกติ ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้ามาเป็นมาม่ามากินเส้นครับมื้อนี้สิมากินเส้น อันนี้เป็นไวไว รสต้มยำหมูสับ กับ นิชชิน อันนี้มาม่าเกาหลีครับห่อหนึ่งเป็นสองห่อมื้อนี้สิกินมาม่าสองห่อกินเส้นสองเส้นสองห่อ มาแล้วครับมาแล้ว ลวกไว้แล้ว เส้น ใส่อัน กะหล่ำปีพร้อม มันย่านเผ็ดเด้อครับย่านบ่อิ่ม ตายตายตาย เนี่ย อืม ก็ ของเกาหลี ของเกาหลีอืม ขยำขยำ ไม่ซีเรียสครับ คิดเองคิดเอง โอ้ยโคตรฮ้อนเลย โอ้ อ่า อืม ไม่ต้อง มันเข้า โอ้ยฮ้อนฮ้อนโอ้ตาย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  ใช่อยู่เลยล่ะ มา พร้อม กินซื่อๆมันก็กะไรอยู่มันดูบ่สวยงาม แล้วมีท็อปปิ้ง ไข่ดาวอุ๊ยตายตายตาย ไก่ทอด พิเศษสุด ลูกโดด เดี๋ยวมันบ่แซ่บ เดี๋ยว อืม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  อันยองอาเซโย อืม เราเช้าสิว่ากินปลอม อืม เผ็ดขึ้นสมอง อืม มา ไก่ทอดชิ้นใหญ่ อืม อืม ส้มส้มเผ็ดเผ็ด ตักบอกว่าถึก แต่ก็แซ่บ มาม่า แม่นบ่วะแม่นมาม่า ไหวๆ บอกมาม่าเกาหลี ผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ลองได้ครับช่วงกักตัว เพื่อเบื่อ ซุปบักเขือแกงหน่อไม้ แกงไข่มดแดง อ่อมน่องงัวไปจั่งซี้นะเบื่อแบบงัว อยากกินอิหยัง เกาหลีเกาหลี ที่บ่แม่นเนื้อย่างเกาหลีนะ อืม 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 ลูกโดด ของแท้ พริกแท้ยังบ่แม่น อิหยังเกาะ อยู่นำงาน ตลาดนัดไหมลูกชุบเออแม่นแม่น อืมสองเสียงกรอบ <coughs> ตาย คำก่อน อืม เอาเอาเข้ามีละขออนุญาตก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้า เฮ็ดหยังแปลกๆสู่กิน แต่มันก็กินได้ เดี๋ยวจั่งเบิ่งกัน ขอบคุณครับ